ตอนนี้ให้คุณครูประจำชั้นแต่ละห้องแต่ละล็อกกรุณาออกมาเพื่อจะส่งสัญญาณด้วยนะคะ จะได้บอก เครื่องพ่นยุงจุด สถานการณ์นะคะ ไม่มาเร็ว ดับเพลิงที่ไหนคะดับเพลิงเรามาหรือเปล่า คุณต้องพาเด็กมาเลย เอาที่มาหกคนเนี่ยเขายังไม่ได้แจ้งเลย เอาโอเคท่านที่ลงมาแล้วนะคะให้เข้าแถวนะคะ โอ้ยไฟพัดเหี่ยวเลยพี่น้อง เข้าแถวต่อไป ไปเข้าแถว แล้วก็นั่งลงนะคะ โรงเรียนเราเหตุเกิดเกิดไฟไหม้นะคะ
ส่งหน่วยปภมาช่วยด้วยครับ
หน่วยดับเพลิงแล้วก็หน่วยกู้ชีพกู้ภัยของอบตป่าไร่นะครับกำลัง
เอาให้มานั่งเป็นแถวเข้าเป็นแถวนะคะ คุณครูเช็คด้วย
นี่ หัวหน้าโจ้นะครับหัวหน้ากับท่านผอนะครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงต้องสอบถามก่อนนะครับว่าทีมป่าไร่นี้จะไม่รู้ว่าตอนนี้เหตุการณ์เป็นยังไงมีใคร
เพลิงไหม้อาคารอย่างรุนแรงมาก ตามที่ได้รับรายงานว่าเด็ก ยังติดค้างอยู่บนอาคารประมาณสามคนนะครับขอให้ทำการช่วยเหลือด่วนครับ
ครับตอนนี้หน่วยกู้ชีพแล้วก็กู้ภัยของอบตป่าไร่ก็ได้ทราบถึงสถานการณ์นะครับสถานการณ์เบื้องต้นแต่สถานการณ์จริงก็ยัง มีนักเรียนติดอยู่ข้างบนสามคนนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีแสงเพลิงเข้า ตอนนี้หน่วยกู้ภัยของป่าไร่เจอนักเรียนแล้ว ช่วยเหลือหน่อยครับต้องคอ ตามที่เรียนที่ประจานกำลังลดต่ำมาก เอาละครับ ครับ เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากที่เกิดเหตุครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ยังไม่ปลอดภัยนะครับต้องออกไปที่ปลอดภัยที่กองอำนวยการที่เราเตรียมไว้นะครับ ตามแผนนะพี่บอย โอเคครับ
โอ้ยเจ็บเด้ เจ็บแฮงพาข่อยไปคุกคุณเด้อข่อยบ่ไปดอกตา
ขอให้ทีมกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลเลยครับ
รีบเพิ่มไปอุบลคุณเด้อพี่น้องรีบเพิ่มไปอุบลอย่ามันมาหลอดอยู่แถวนี้
ตอนนี้นำนักเรียนขึ้นรถกู้ภัยอบตป่าไร่แล้วแล้วนะครับ
โอ้ยพูดหรอกฟังอยู่พูดอยู่
กู้ภัยของเราเตรียมพร้อมที่จะทำการ
ว่ามีเท่าไหร่
อย่ามาใกล้นี่เด้ออย่ามาใกล้เด้อบ่ต้องแรงนะบ่ต้องมาออกไป อย่าบอก อย่าออกอย่ามานี่ อย่าหนีแม่มันสิพง อย่าออกอย่ามาลัด ออกนี่แม่เขาสิฉีดน้ำเข้ามาเนี่ยนะออกนี่แม่
สั่งเปิดน้ำเรียบร้อยนะครับ เปิดน้ำน้ำมายังครับ
น้ำมาแล้วน้ำ
โอ้ยอดนะครับน้ำน้ำมาแล้วน้ำโอ้สุดยอดครับสวยงามมากเลยครับ
ไฟที่ไฟเบิดโรงเรียนแล้วน้ำไว้น้ำ สีมาสวยงามจังไหนเนาะไฟใหม่โรงเรียนนี่จะมาสวยงามอยู่เนี่ย
โอเคครับ น้ำมาเลยครับ ตอนนี้หม้อแปลงของอบตป่าไร่ก็ กำลังรุ่ระอุร้อนร้อนขึ้นอย่างแรงเลยครับ
โอ้ยน้ำน้ำไฟใหม่เบิดโรงเรียนแล้วน้ำ
ตอนนี้ไฟลุกลามไปห้องที่สามแล้วนะครับให้ทีมอบตเร่งเร่งดำเนินการด้วยนะครับ
น้ำเพิ่นก็ย่ออยู่สี่คนก็ยังไม่ได้มาหอดอยู่ เข้าสิถึงน้ำมันนี่เข้าหนีก่อนมันมาทางทีแล้วน้ำนั่น
ไอ้ยาเนี่ย ขอให้ทีมกู้ภัยครับดูทิศทางลมด้วยนะครับทิศทางลม
น้ำก็หัวอยู่ทางดากรถผีเทิงนึงล่ะ
ทิศทางลมด้วยนะครับ ทิศทางลมนะครับดูนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าผิดทิศทางตามที่เราได้เรียนมาถ้าเราเข้าใต้ลมปุ๊บไฟนี่ก็จะย้อนกลับเข้ามาหาเราได้นะครับให้อยู่ที่เหนือลม
อ๋อ
ขอให้เตรียมนะครับนั่งครับอ๋อนี่เป็นท่าดับเพลิงของอบตอะไรครับป้องกันไฟเราจะได้มีฐานยึดแน่นไม่ล้มนะครับนั่งแล้วก็ควบคุมเพลิงไว้ หยุดก่อนครับ พอก่อนหยุดตรงนั้นครับตอนนี้เพลิงอบตป่าไร่ได้คุมเพลิงไว้แต่ว่าไฟยังเป็นโรงเรียนป่าไร่ป่าชาติวิทยาแข็งแรงมากเลยครับหม้อแปลง
ห่วยคือว่าระเบิดใหญ่เข้าแผ่นวอเข้าไปคุณแก่
หม้อแปลงไม่ระเบิดเลย
ตั้มมือน่ะปุ้ม
นะครับ แต่ว่าทั้งที่ว่าทำหม้อแปลงของป่าไร่นี่สุดยอดมากครับไม่ระเบิด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่ว่าทีมกู้ภัยจริงเลยครับ เร่งน้ำนะครับดับให้ได้ครับตอนนี้ ตอนนี้ทีมกู้ภัยอะไรครับขอให้ดับหัวฉีดแบบเช็ดดับลงกองไม้ก่อนเพราะเพลิงลูกนี้กำลังจะลุกลามไปติดที่อื่นนะครับดับตรงนี้ก่อนเลยครับ
โอ้ยไฟลามพี่น้องไฟลาม ไฟลามมาคานแล้วหนีหนีหลบมาแย่หลบหลบหลบตายตาย ไฟลามแล้วหลบหลบ
ไฟที่กำลังจะกระเด็นไปที่ห้องอื่นดับไปแล้ว
เที่ยวเสีย
ตอนนี้ทีมกู้ภัยก็อาจจะดับที่ห้องที่ต้นเหตุของเพลิง เพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงเลยครับ สวยงามมากเลยครับตอนนี้ทีมกู้ภัยของเรา
ตายแล้วลามไปคอไก่แล้ว
ทำตามวิธีการที่ฝึกมานะครับ
ไฟลามไปคอไก่ตายข้างไก่บ่นี่นะ
การดับจริงๆนะครับถ้ามีถังแก๊สอยู่ในนั้น
โอ้โหคุณคุณแจงแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหคุณแจงแล้วบ่นี่ตายแล้วเด้อพี่น้องเด้อระวังเด้อไฟลาม
เราต้องทำการดับถังแก๊สก่อนนะครับ เราต้องทำการดับถังแก๊สก่อนนะครับเพราะแก๊สอันตรายกว่า ดับถังแก๊สเสร็จปุ๊บเราต้องปิดวาล์ว อาจจะมีวิธีกลยุทธ์ของเรานะครับใครเป็น
ตอนนี้เป็นการซ้อม ไอเหตุการเพื่อให้ประชาชนมาเฉยๆ
ทำไหมให้ระเบิดนี่ ครับโอเคครับ เฮ้ยถังแก๊สหนึ่งนะครับ เอาละครับขณะนี้เพลิงก็ใกล้จะสงบแล้วครับแต่ก็ยังมีแสงเพลิงอยู่
รถเล่นดัน ดันระบอก
เอาให้ดับนะครับรอบสุดท้ายแล้วเพิ่มแรงดันได้เลยครับ แต่จริงๆแล้วถังแก๊สมาปุ๊บ ไม่ให้นอนอย่างนี้ครับให้ตั้งถังขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัย
พุ่น ผู้เฮ็ดกับพวกเบิ้ลคือมอเตอร์ไซค์บึ้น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 อยู่
โอเคครับ ห้องที่สี่แล้วนะครับมีกี่ห้องห้องที่สี่แล้ว
ตายข้างมองคอยเบิดเลย
ยังไงต้องดับได้ ต้องโดนสอบ